ค่ะ สวัสดีค่ะ ข้าวหมูอบนะคะ ค่ะ สาเหตุที่พี่ญาเรียกไปตักเตือนวันนั้นก็ ก็คือว่า วันนั้นมีลูกค้ามาซื้อเยอะมาก มีออเดอร์ด้วยเยอะมาก แล้วก็ก็จัดกล่องวางเรียงอะค่ะ ก็คือหั่นหมูใส่ แต่บังเอิญวันนั้นน่ะ ลูกค้าเยอะจริงๆค่ะ ก็ กล่องที่กำลังใส่อยู่เนี่ยค่ะ คือหมูยังยังยังไม่เยอะเลยพอดีหมูที่ที่เรากำลังหั่นใส่มันหมดก่อนก็เลยไปตักในหม้อ พอไปตักในหม้อก็หันมาลูกค้าปิดกล่องไปแล้วอ่ะ ก็คือเอาไป เอาไปไหนไม่ก็คือซื้อไปไหนไม่ทราบ แต่พอดีมาทราบอีกทีคือพี่ญาเรียก เรียกไปตักเตือนลูกค้าซื้อไปไหว้
อืม วันวันนั้นน่ะลูกค้าเยอะอาจจะเป็นเพราะว่า ลูกน้องป้าเนี่ย เป็นคนหยิบให้ลูกค้าหรือเปล่า
ลูกน้องเป็นคนหยิบให้ใส่กล่องหยิบให้
ใช่ไหม เราก็ไม่รู้พอหันมาคือหายไปแล้ว
ก็ ก็หันมาเอ้ากล่องนั้นไปไหนเอาขายไปแล้วอ่ะ
โอ
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าลูกค้าเอาไปที่ไหน
้ อือฮึแล้วก็คือราคาปกติยี่สิบห้าบาทอยู่แล้วใช่ไหม
ปกติก็คือราคา ยี่สิบห้า
อืม
บาทอยู่แล้วค่ะ เพราะว่า
อันเนี้ยอันเนี้ยเท่าไหร่เนี่ย
ยี่ ยี่สิบห้า บาทค่ะ
อันนี้ยี่สิบห้าบาท อ๋อก็คือ วันนั้นน่ะหมูจะน้อยกว่านี้ใช่ไหม
หมูจะน้อยกว่านี้
อ๋อ
แต่มีอยู่แค่กล่องเดียวนะคะ
น้องมีอยู่แค่กล่องเดียวก็คือ ปกติตั้งแต่เราเริ่มเข้ามาเนี่ยราคายี่สิบห้าบาท
ตั้งแต่เริ่มเข้ามาก็คือมาเสนอพี่ญาก็ มาเสนอด้วยตัวเองไม่รู้ว่าพี่ญาจะให้ขายเท่าไหร่ แต่ว่าเขียนไว้ที่กระดาษว่า ยี่สิบห้าบาท
อ่าฮะอ๋อ
กล่องนี้ ยี่สิบห้าบาท
ก็คือราคาเนี้ยเราขายตั้งแต่เริ่มก้าวเข้ามาเลย
ค่ะ ขาย ราคานี้ตั้งแต่เริ่มก้าวเข้ามาเลยที่จะนำมาเสนอพี่ญา
อ๋อ
ก็คือ
โอเค
กะตั้งไว้ ยี่สิบห้า บาท
แล้วก็เราก็จะมีราคายี่สิบห้าแล้วก็สี่สิบ
ยี่สิบห้าแล้วก็สี่สิบพิเศษสี่สิบ
สี่สิบพิเศษ
เนี่ยค่ะแบบนี้พิเศษสี่สิบ
โอ้
อันนี้ยี่สิบห้าค่ะ แบบทานที่นี่ราดน้ำทานได้เลย
อ๋อ อันนี้ยี่สิบห้าอันนี้สี่สิบ
ค่ะ
สี่สิบเยอะมากเนี่ยในกล่องสี่สิบ
ค่ะ
โอเคเราก็
เนี่ยค่ะ
ทราบแล้วว่าสาเหตุเป็นเพราะอะไรนะวันนั้น
สาเหตุเป็นแบบนี้ค่ะ
<laughs>
คือเราให้ให้แบบนี้มาตลอดเลย
อืม
แต่ว่าบังเอิญวันนั้นน่ะ ออเดอร์เยอะมากค่ะ
อืม
ออเดอร์เยอะมากก็คือ กำลังหั่นใส่อยู่พอดี มีคนมาซื้อค่ะ แล้วก็ตรงนี้มันเป็นออเดอร์อยู่แล้วได้ส่วนส่วนที่ขายได้ก็มีอยู่ตรงสามกล่องสี่กล่องเนี้ย
อ่าอ่าอ่า
เด็กที่ร้านก็เลยหยิบให้ลูกค้าปิดให้ลูกค้าไปเลย
อ๋อ
พอหันมาอีกทีเอ้ากล่องนั้นหายไปไหน
แล้ว
ก็เลยมาเกิดเป็นประเด็นดราม่าเนี่ยค่ะ
เราเราอยากรู้ว่า ตั้งแต่ก่อนที่ป้าจะมาขายที่เนี้ย ป้าทำอะไรอยู่
ก็เป็นแม่ค้าค่ะ
ขายอยู่ที่ไหน
ขายอยู่ที่ตลาดปากเกร็ด
โอ้แล้ว ทำไมถึงต้องมา
ทำไมถึงต้องมา
อ่าถึงอยากมาขายที่โกดังพี่ญาคนรุมเนี่ยเป็นเพราะอะไร
ก็ ก็อยากคือคือเห็นคลิปนะคะแล้วก็เอ่อเห็นคนเยอะมากก็
อืม
ก็อยากเป็นแม่ค้าคนหนึ่งที่มายืนอยู่จุดนี้ อยากมาขายที่นี่
อืม
อยากได้ยอดเยอะๆเหมือนคนอื่นๆเขา
เราก็เลยตัดสินใจมาเสนอ
คือล็อกที่โน่นเลยก็
อ๋อ
ตัดสินใจมาเสนอที่นี่
มาเลย
แล้วก็พอมาเสนอแล้วก็ได้เลย
ได้เลย
ค่ะผ่าน
แล้ว ยอดจากการขายเนี่ย จากที่ตลาดที่เราเคยขายกับที่พี่ญาตั้งแต่ขายมาเนี่ยเป็นยังไง
ก็ คือ เราไม่รู้หรอกว่ายอดที่นี่จะเป็นยังไง
อืม
จะขายได้ไหม
อืม
แต่เราอยากมาเราเห็นว่า เออ เห็นว่าแบบ คนคนคนมาเยอะ แล้วคนก็ซื้อของที่นี่เยอะ
อืม
เราก็เลยอยากมาบ้าง แค่นี้เองไม่มีอะไร แต่ทีเนี้ย พอมาขายแล้วเนี่ย พี่ยาให้มาวันแรกเนี่ย พอมาขายแล้วเนี่ยมัน ตั้งแต่หกโมงเช้านะคะมาถึงหกโมงเช้าก็ขายได้เลยนะเพราะเราทำเสร็จมาจากบ้านแล้ว
อืม อ่าฮะ
พอ พอมาตักขายลูกค้ามาจากไหนไม่รู้อ่ะแต่เช้าเลย คนเยอะมากค่ะ ก็คือไม่ถึงเก้าโมงเลยหมดละ
หมด
ได้สามร้อยแปดสิบกล่อง
โอ
ที่รู้ที่จำได้วันแรก
้ ก็คือพูดง่ายๆว่า
แค่สองชั่วโมงเองค่ะ
ก็คือพูดง่ายๆว่า จากที่เดิม มาขายที่เนี้ย คือที่เนี้ยจะขายดี
ใช่เพราะว่า มันมันมันจะว่าขายดีหรือไม่ดีไม่รู้รู้แต่ว่าตรงที่เราขายอยู่อ่ะ คือมันมันมันเงียบอ่ะ
อืม
มันเงียบอ่ะ เราเหมือนแบบเหมือนเราเป็นเหมือนแม่ค้าที่หนีร้อนมาพึ่งเย็นอะไรเงี้ย
อ่าฮะ อืมก็
ประมาณนั้นอ่ะ
ขายจนมาทุกวันนี้ประมาณสักกี่เดือนแล้ว หกเจ็ดเดือนได้ไหม
ตั้งแต่ปีใหม่อะค่ะ
ปีใหม่เลยเหรอ
ปีใหม่มาปีใหม่
โอ้ ก็เข้าแปดเก้าเดือนแล้วเนาะ
ใช่ ตั้งแต่เป็นฝุ่นหรืออะไรยังไม่มีอะไรเลย
อืม ก็อยู่จนมาถึงทุกวันนี้
อยู่จนมาถึงทุกวันนี้ค่ะ
ถ้า ไม่สบายใจเราก็คงออกไปแล้วเนี่ย
อ๋อ ถ้าก็คือ ถ้ามันถ้ามันไม่สบายใจหรือว่า เป็นอะไรที่เราแบบไม่อยากอยู่อะไรอย่างเงี้ย เราคงไปแล้วค่ะ
อืม อืม
แต่เนี่ย เราอยากจะขายที่นี่
โอเค
แล้วเราก็ อยู่ต่อไปค่ะ
<laughs>
เพราะเราเราชอบที่นี่ว่าขายแล้วมันก็มีความสุขดีมัน มันสบายสบายมีความสุขดีไม่ว่าจะอุ้ยเจอฝนเจออะไรผ่านมาเราก็ ยังอยากจะขายที่นี่ค่ะเพราะว่าเราเรา ยอดของเราได้แล้วมันทำให้เราผ่าน ผ่าน ค่าโน่นค่านี่ทุกอย่างไปได้อะค่ะค่าใช้จ่ายทุกสิ่งทุกอย่าง
อ๋อ ก็คือเอาง่ายๆก็คือเหมือน เราแบบสบายขึ้น
เราแบบ
ปลด
ค่ะ
นู่นปลดนี่ได้หลายอย่าง
ใช่
อ่า โอเคอันนี้ก็คือ เอ่อเป็นคำจากใจจากแม่ค้าข้าวหมูอบนะครับที่
ค่ะ
เอ่อเคยเป็น ที่มีคลิปออกมาที่เป็นดราม่าว่า ทำไมถึงข้าวยี่สิบห้าบาท ทำไมถึงได้น้อย มันเป็นเพราะอย่างนี้เนาะ
ไม่จริงเลยคือวันนั้นก็
อ่า
ต้อง ขอโทษด้วยนะคะพอดีปกติก็ไม่เคยให้ให้แบบนั้นก็คือให้เสมอต้นเสมอปลายมาตลอดตั้งแต่เหมือนที่เอามานำมาเสนอพี่ญาก็ให้แบบนั้นตลอดแต่คือวันนั้น
อืม อืม
คืออย่างที่บอกไปอะค่ะ
ก็คือเราอยู่นี่เราก็สบายใจเนาะ
ก็สบายใจดี
<laughs> ก็ ราคานี้ก็ จะยังอยู่อย่างนี้ต่อไป
พี่ญาให้ขึ้นราคาสามสิบบาทด้วยวันนั้นน่ะ
ให้ขึ้นด้วยเหรอ
ใช่พี่ญาบอกว่าให้ขายสามสิบบาทไปเลยไหมแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า แล้วทำไมพี่ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นก็อยากจะขายแบบนี้ยี่สิบห้ากับพิเศษสี่สิบแค่นี้
เพราะอะไรถึงไม่ขึ้น
ก็
จากยี่สิบห้าเป็นสามสิบ
ก็จากใจเลยนะก็คือเรามีลูกค้าประจำอยู่
อืมอืม
เราก็ขายยี่สิบห้ามานาน
อ่าฮะ
เราก็รักลูกค้าเราด้วยแล้วก็ ขายแค่นี้มันก็ราคามันก็โอเคทั้งสองฝ่ายแล้ว
อืม
คือสบายๆทั้งทั้ง ลูกค้าทั้งแม่ค้า ก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากก็คือราคานี้โอเคแล้วสำหรับแม่ค้า
อ่าฮะ ก็คือราคานี้เราสบายใจอยู่แล้วเราไม่อยากขึ้น
สบายใจ ค่ะแล้วก็จะไม่ขึ้นอีก
ก็ เราก็มีลูกค้าประจำอยู่แล้วเนาะ
ใช่แล้วก็จะไม่ขึ้นก็ขายราคานี้ค่ะ
อืม จะไม่ขึ้นอีกอืม ก็โอเคนะครับก็พี่พี่
ค่ะ
เอฟ ซี หรือว่าลูกค้าท่านใดนะครับก็ถ้าใครมา ที่โกดังพี่ญาคนรุม ก็แวะมาอุดหนุนได้นะครับข้าวหมูอบนะครับ ก็จะมี ราคายี่สิบห้าบาทนะครับแล้วก็ ราคาพิเศษสี่สิบนะครับ
สี่สิบนี่
สี่สิบนี่เยอะมากนะครับจุก
นี่ค่ะที่ลูกค้าเคยทานเลยค่ะ
อันนี้ยี่สิบห้านะครับอันนี้ยี่สิบห้า อันนี้คือสี่สิบ อันนี้กล่องก็เป็นสี่สิบนะครับดูหมูเต็มกล่องครับ อันนี้เป็นราคายี่สิบห้าบาท
ใส่ถุงกลับบ้านก็มีนะคะ เป็นกลับกลับบ้านก็มีนะคะหกสิบืบาท
อ ม ใส่ถุงกลับบ้านก็มีนะครับเป็นหกสิบบาท
ค่ะ
โอเคนะครับก็ ฝากพี่ เอฟ ซี นะครับใคร ที่มาโกดังพี่ญาคนรุมก็แวะเวียนเข้ามาลองชิมนะครับ โอเคนะครับก็ขอบคุณป้านะครับขอบคุณครับ
ค่ะ